สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับติ๊กห้วยแก้วคนเดิมนะครับผม จะพามาชมสวนผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับผม ช่วงเช้าๆนะครับ อากาศเย็นๆสบายๆนะครับผม วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สาม สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปด นะครับผม ลูกผักสาบสายพันธุ์ทวายนะครับผม ทางสวนติ๊กห้วยแก้วรับประกันต้นพันธุ์ตัวเมียทุกต้นนะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สาม สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปด นะครับผมเนี่ยผักสาบนะครับผม สวยๆนะครับนะครับ จากสวนติ๊กห้วยแก้วเป็นพวงๆนะครับผม ออกเป็นพวงๆนะครับผมนะเพราะว่าดอกเนี่ยช่วงนี้นะครับ ดอกออกประมาณนี้ไล่กันเลยนะครับหนึ่งพวงนี้จะมีอยู่ประมาณสามถึงห้าลูกก็ได้นะครับ สังเกตได้นะครับนี่พวกนี้ออกกี่โอ้โหออกเพียบเลยตามมือนะนี่ครับนี่จะเป็นการประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับสมาชิกผักสาบนะครับ เป็นสายพันธุ์ทวาย จากสวนติ๊กห้วยแก้วนะครับผม เป็นต้นพันธุ์ที่เชื่อถือได้นะครับผมนี่มือออกเป็นพวงๆอย่างนี้นะครับนะครับไล่กันมาอย่างนี้เลยนะสนใจก็สอบถามรายละเอียดต้นพันธุ์ได้ครับผม สังเกตครับ ช่อนี้มีสี่ลูกนะครับผม เป็นพวงๆนะครับไล่กันมาประมาณนี้นะครับ ออกตามมือแทบทุกมือเขาว่าได้นะครับผมนะครับผมนี่เห็นไหมครับนะครับ ที่สำคัญนะครับผมเรื่องปุ๋ยแล้วก็เรื่องน้ำนี่สำคัญมากๆนะครับผมปลูกผักสาบนี่ต้องดูแลจริง ๆ นะครับนะครับผมรดน้ำก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ใส่ปุ๋ยก็ใส่ทุกๆสิบวันนะครับรับรองได้ผลผลิตแน่นอนนะครับผม ใส่ปุ๋ยคอกทุกๆเดือนนะครับผมส่วนปุ๋ยเคมีต้องเป็นตัวเสริมนะครับ เพราะว่าต้องเสริมเขาออกดอกออกผล ใส่ทุกๆสิบวันนะครับผมปุ๋ยเคมีสูตรเสมอครับ สูตร สิบห้า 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 ผสมสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับผม ใส่ทุกๆสิบวันนะครับผมนะก็จะได้ออกดอกออกผลและเพิ่มผลผลิตให้กับทางสวนได้นะครับ การปลูกผักสาบนี่ต้องดูแลอย่างจริงจังนะครับยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับผม อากาศจะแห้งไว อากาศแล้วก็ดินแห้งไวมากนะครับ ต้องรดน้ำให้ชุ่มเช้าเย็นนะครับผม แล้วก็ช่วงเช้าต้องคอยมาดูหนอนผีเสื้อครับ ชอบจะมาวางไข่ตามมือผักสาบและยอดผักสาบนะครับผม ต้องคอยดูนะครับผม นี่เราดูแลดีเท่าไหร่ผลผลิตก็ได้มากเท่านั้นนะครับผม นี่สังเกตได้นะครับเนี่ย จะเป็นพวงอย่างนี้เลยนะครับ ออกแทบทุกมือก็ได้นะครับผม นะครับ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ รับรองท่านจะได้ผลผลิตแน่นอนนะครับผม ผักสาบลูกไปนู่นครับผมสนใจก็แอดไลน์สอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สาม สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปด ครับผม ทางสวนติ๊กห้วยแก้ว รับประกันต้นพันธุ์ตัวเมียทุกต้นนะครับผม เป็นพวงๆอย่างนี้นะครับผมนะ พวกเราใส่ปุ๋ยทุกๆสิบวันนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับนี่ อันนี้เพิ่งใส่ไป ได้สองวันแล้วปุ๋ยนะครับนี่เป็นปุ๋ยสูตร สูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับผมแล้วก็ผสม สูตรสิบห้าแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มอย่างนี้นะครับ ห่างรดให้ชุ่ม ให้ห่างจากต้นประมาณหนึ่งเมตรยิ่งดีครับ ให้ชุ่มไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ รดให้ชุ่ม เช้าเย็นนะครับผม ลองดู ด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ เป็นพวงๆอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเราดูแลจริงๆนะครับ บางท่านซื้อไปไม่ได้ดูแลจริงๆก็ไม่ได้ผลผลิตนะครับผม ผมแนะนำให้รดน้ำเช้าเย็นแล้วก็ใส่ปุ๋ยทุกๆสิบวัน แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกทุกๆเดือนนะครับ รับรองท่านจะได้ผลผลิตแน่นอนนะครับผม อากาศลมเย็นสบายครับช่วงเช้าๆนะครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเส้นทางได้นะครับผมหากท่านสะดวกก็มาเยี่ยมเยียนถึงสวนได้นะครับผม พิกัดสวนก็อยู่ที่บ้านผือใหญ่นะครับผมหมู่ที่ห้า อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม สอบถามเส้นทาง ศูนย์ เก้า หก สาม สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปด นะครับผม สวนติ๊กห้วยแก้วนะครับผม หากท่านไม่สะดวกก็สั่งซื้อทางออนไลน์นะครับผม ทางสวนจะส่งทางขนส่งเคอรี่ครับผม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม